มันก็ต้องกราบสวัสดีกัน นะครับทุกท่านวันนี้พบกับผมอีกครั้งครับใน PPK นะครับวันนี้ก็จะมา เล่นกันภาคที่ 4 ครับ ภาคที่ 4 ผมเล่นเวอร์ชัน 1.1.0 ครับใครอยากได้เวอร์ชันนี้ก็ไปดูที่คลิป อันนั้นเลยครับที่ผมบอกว่าแจก Minecraft นะครับเวอร์ชัน 1.1.0 นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรสร้างกำแพง สร้างกำแพงทำไมครับ สร้างกำแพงอ้อมบ้านสิครับ เริ่มด้วยกำแพงไปก่อน เดี๋ยวภาคที่ 5 เดี๋ยวเราค่อยไปหมู่บ้าน MBC กัน ข้าวก็ แครอทได้เท่าไหร่ โอเค ได้ 52จะเลย โอเคเราจะเริ่มสร้างจากตรงไหนเหรอ ไปดูกันเลยเราจะเริ่มสร้างจากตรงไหน โอเค เราจะเริ่มสร้างจากตรงไหนเหรอครับ โอเค ตรงนี้รู้สึกแหลกๆหน่อย โอเค เราจะเริ่มสร้างจากตรงนี้กันเลย โอเคครับ ชึบชึบ ชึบ ชึบ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่ผมสร้างเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้มันแหลกครับ โอเค